สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved ในแมป Crystal นะครับ และวันนี้ผมมีโปรแกรมว่าจะไปจับนกยักษ์ที่เป็นนกยักษ์ซอมบี้นะครับ ใน part ก่อนๆผมเห็นอยู่แถวๆนู้นเนาะ เดี๋ยวผมขอดูว่าอุปกรณ์ของเราพร้อมไหมนะครับ ก็น่าจะพร้อมอยู่นะ เพราะว่า มีลูกดอกยาสลบอยู่45แล้วก็ตัวที่เป็นไอ้อะไรอ่ะใช้กับหน้าไม้เนาะ31แล้วก็ ซอมบี้เนี่ยปกติสายพันธุ์ซอมบี้เนี่ยจะกินสมองเนาะ นี่เลยผมเตรียมไว้อยู่โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนี่ยของเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราตามหานกยักษ์ซอมบี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปหานกยักษ์ซอมบี้โอ้นั่นปลา โอ้ เห็นไหมครับเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยว เรามาดูคาโน่ ตีกับช้าง แล้วนี่คืออะไรอโลเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ไอตัวนี้มันเป็นคาโน่สายพันธุ์สายฟ้านะ airdrop นะครับสีแดงเดี๋ยวผมเก็บ airdrop ก่อน แต่อันดับแรกเนี่ยผมต้องจัดการพวกอโลก่อนนะอโลพวกนี้ป่วนมากเลย เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิมาโอ้โหไม่โดนไม่โดน นี่ทีเดียวตายนะครับ แล้วก็โอ้โหมีเล็กด้วยนะมีทีเล็กด้วยเนี่ย โอ้มันตอนนี้สัตว์ป่ามาป้วนเปี้ยนที่บ้านเยอะมาก ต้องจัดการฆ่าก่อน โอ้ทำไมอโลเยอะจังเลยแล้วก็ไททันกำลังจะไปบ้านนะต้องตีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไปตีบ้าน ถ้ามันไปป่วนบ้านเนี่ยบ้านน่าจะแตกได้เพราะบ้านเราเนี่ยเป็นกระจกนะครับ ค่อนข้างที่จะบอบบางอยู่ ชั้นสองอ่ะเป็นกระจกไง เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อนนะครับ ไททันปกตินะแต่ว่าสีสวยอยู่นะ เป็นของ mod อะไรอ่ะพานาเซียนะ เป็นของสัตว์ของ mod พานาเซียกัน เดี๋ยวกัดก่อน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 โอเคตายนะ แล้วก็ตรงนั้นมีม้านะ นั่นน่ะ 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 มีม้าสีแดง เดี๋ยวไม่เห็น ไม่เห็น โอ้อะไรเนี้ย เนี่ยมีม้า นี่ม้าสีแดง อะไร โหวุ่นวายจังเลย กำลังดูอยู่เดี๋ยวเอา AirDrop ก่อนนะทุกคนนะ ขอเอา AirDrop สีแดงก่อนนะครับ หลังจากเอา AirDrop เสร็จนะครับ เราก็จะไปตามหานกยักษ์กัน อยู่ไม่ไกลหรอก อยู่นี่แหละ แถวๆข้างหน้านี่แหละ โอ้โห นั่นอะไร โอคาโน่เหรอ โอคาโน่สู้สามเขาไม่ได้นะทุกคน แต่ตอนนี้ AirDrop เราลงแล้ว เราต้องรีบเก็บก่อน ได้ของดีไหมได้ของดีได้โล่ โอ้โห ได้โล่ ได้ปืน โอ้โห ได้ปืนด้วยนะ ถือว่าคุ้มอยู่ในการรอ โอ้โห ดูคาโน่สู้สามเขาตัวนี้ไม่ได้นะ สามเขาตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะมีบัฟอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราไป ข้างหน้าเลย มีม้า เดี๋ยวเราไปขอดูตรงนี้ก่อน อันนี้มีอาเจนเนาะ อาเจนน่าจะเป็น สายพันธุ์ปกติ ไม่น่าจะใช่พานาเซีย เพราะถ้าพานาเซียมันจะสีสวยกว่านี้ เนี่ยเหมือนที่ตัวที่ผมขี่เนี่ย เป็นของ พานาเซีย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเตโกเทคนะครับ ตัวเทคผมไม่ค่อยเห็นนะ เพราะหลังจากผมลงหมดอ่ะ มันสัตว์มันแปลกๆเยอะไง มันอาจจะลงอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะโดนแบบ ตัวอื่นอ่ะ ของไอ้หมดพานาเซียฆ่าหรือเปล่า นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นของพานาเซียตัวเนี้ย สีค่อนข้างที่จะแป้นๆอยู่ แต่ไม่แน่ใจนะว่าใช่เปล่า โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหานี่ดีกว่านกยักษ์ซอมบี้นะครับ วันนี้ part นี้เราจะไปหา นกยักษ์ซอมบี้นะครับ นี่อันนี้ตัวเนี้ยเป็นของอันนี้แน่นอนพานาเซียแน่นอน โอเค นี่อะไร หมูป่าเหรอ ใช่ไหม คน โอ้ยตรงนี้มีอันนี้นะไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ยูไทลินัสเหรอใช่ไหมน่าจะเป็นยูไทลินัสนะ เพิ่ม buff ให้กับฝูง นี่อะไรข้างล่าง เฮ้ยทีเล็กสายฟ้าเหรอ ใช่ไหม โอ้ไม่เห็นอีก ไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่เห็นไม่เป็นไรเราต้อง อย่างนี้ แล้วก็ส่องใหม่ โอ้ นี่คือทีเล็กสายฟ้านะทุกคน โอเค ทีเล็กสายฟ้าอยู่ตรงนี้ โอเคโอ้โหมีโปรแกรมจับหลายตัวมากเลย ถ้าใครอยากจะสนุกก็โหลดมาได้นะ mod พานาเซียนะ เป็น mod แต่ว่าต้องมีเกมแท้ก่อนนะ มีเกมของ ARK ตัวแท้ก่อน แล้วก็ค่อยลง mod นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมตรงนี้ก็เป็นอันนี้หรือเปล่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เหมือนที่เห็นไหมอยู่ไหนเนี่ย โหอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย นกตัวนี้ เฮ้ย หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ดี เป็นไอเหมือนนกฮูกอ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนลองจับดูนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันกินอะไรนะทุกคนนะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ เอาไปเอามาเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องหาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจับนกตรงนี้ดีกว่า หายากอยู่ตรงเนี้ย นี่เฉยไว้ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าจะได้ปืน มาจากไอ airdrop เมื่อกี้อยู่ ใช้เลยดีกว่า นี่นะทุกคนนะ เห็นไหม เป็น สีม่วงนะ อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน คงไม่มีอะไรมายุ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูป่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจัดการหมูป่าก่อน ไม่ได้นะเนี่ย เอากดผิดอีก เนี่ยเราต้องจัดการหมูป่าก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนกตัวนั้นมันลงเนี่ย มันมาจัดการแน่นอน มันมาจัดการแน่นอนเลย บอกเลย เราต้องกำจัดตัวป่วนก่อนนะทุกคนนะ อาจจะช้านิดนึง หนึ่งนัดจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากินอะไรนะทุกคนนะ ก็จะลองจับดู หนึ่งนัดโดนไปสิล้มไหมล้มไหมอ้าวสลบ สลบครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันกินอะไรผมจะเอาเนื้อน่องไปให้มันกินก่อน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปใกล้ๆด้วยโอ้โหนกตัวนี้ บอกเลย เป็นนกหายากนะทุกคนนะ โอเค หวังว่ามันคงกินเนื้อนะผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันกินอะไรเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็น นี่โอ้โหขึ้นค่า taming แป๊บเดียว ยังไม่ทันได้ดูเลยมันหิวสงสัยมันหิวไง โอเคตอนนี้นกตัวนี้ก็เป็นของเราแล้ว เราสามารถขี่ได้เลยไหมไม่ได้ต้องมีอานนะครับ โอเค โอ้โหนกตัวนี้ค่อนข้างที่ สวยอะสวยอะบอกเลย จับมาเนี่ยเวล214เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเอานกตัวนี้กลับบ้านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ คราฟที่ขี่มันนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะไปดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่า วันนี้เรา จับนกตัวนี้มา ก็คงไม่ได้จับนกอันนี้แล้วแหละ แต่ว่าตัวจับ หลายๆตัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ อยากจับหลายตัวอยู่ เดี๋ยวผมจะมีจับหลายๆตัวอยู่นะ ถ้าใครอยากดูว่าผมจับตัวไหนๆอย่างเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ นี่ผมถึงบ้านแล้ว ไอตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องทำอานให้มันนะครับแล้วก็ให้มันไปฟาร์มด้วย โอเคเอาเราลงจากนี้เลยลงตรงนี้ ลงตรงนี้ปุ๊บเรา passive ลงนะทุกคนนะครับ แล้วก็เก็บปืนนะเก็บกระสุนแล้วก็เก็บอะไรมาด้วย นกตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรา จะให้มันอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้สัตว์มันเยอะนะทุกคน มันจะได้ช่วยทุกคนด้วยนะ แล้วก็เราผมก็จะเปิดเป็น ให้มันอะไรอ่ะ เป็นกลางนะครับเพราะว่าถ้าตัวอื่นมาตีมันถึงจะตีนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมัน คราฟด้วยอะไร นะครับเดี๋ยวผมขอดูว่าผมเรียนรู้หรือยังนะครับ นี่ไงแต่ว่าใช้อะไรโอ้คราฟในตัว ได้อยู่ได้อยู่ของเราเยอะอยู่นะ โอเคเรียนรู้มาเลย โอเค เราใส่เลย เราก็จับขี่ได้เลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็อันดับแรกเดี๋ยวผมอัพ ตอนนี้ขออัพเป็นเลือดไปก่อนนะครับ อัพเป็นเลือดเพราะว่าเราอาจจะต้องไปฟาร์ม อาจจะทำให้ ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย เราตายได้นะ อาจจะเสียดายนะครับ ก็อัพไปเลย ประมาณแสนกว่า ว้าว สุดยอดมาก แล้วก็อัพ พลังการโจมตีนะครับ เป็น damage เข้าไป แล้วก็ เดี๋ยว โห ช้านะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะช้ามาก อาจจะต้องฟาร์มอะไรขึ้นเวลก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกัดเอาตัวนี้ก่อนนะ โอ้ขึ้นเลยเป็นไงล่ะ โอ้ ออกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัพ ความเร็วของการเคลื่อนไหวเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบินช้ามาก เอาประมาณสัก300 330ก็แล้วกัน แล้วก็ลองดูว่ามันบินไวไหม โอ้ได้อยู่ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกนิดนึง โอเค เป็น350ได้อยู่นะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราอัพ damage เลย damage รัวๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะ แล้วก็ stamina ต้องอัพไปด้วย เพราะว่าเราอาจจะต้องบินมาเยอะนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวเอาประมาณ380ก็แล้วกัน ให้มันไวขึ้นนิดนึง ที่เหลือเราก็อัพ นี่เลย เฉลี่ยกันเลยนะ น้ำหนัก แล้วก็ พลังการโจมตี แล้วก็เลือดนะครับทุกคนนะ อัพเลือดด้วย แล้วก็อัพนี่ด้วยนะทุกคน ค่า น้ำหนักน่าจะพอแล้วนะ น้ำหนักสัก 56,000 โอ้โห น้ำหนักสุดไม่ใช่ อะไรอะ stamina นะ 56,000 น้ำหนักเนี่ย10,000 กว่า ที่เหลืออัพน้ำหนัก แล้วก็ damage ไป โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกับ ทีเล็กเรา ปึ๊กโอ้ทีเดียว นี่เลย นี่เลยบอกเลยว่าสุดๆนะครับ นี่โหรังแกเด็กน้อย รังแกไดโนเสาร์ตัวน้อยเราเหรอ โอเคตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งสิรังแกไอ้นี่เหรอ โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มเวลนิดนึงนะครับทุกคนนะ เราก็ จะได้เพิ่มพวกน้ำหนักพวกอะไรให้มันไป ไอ้ปลาเนี่ย สองตัวเลยตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โหนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีตัวดุอ่ะ มีตัวดุอ่ะตรงนั้นอ่ะ เราจะสู้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขออัพอันนี้นิดนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลองสู้ตัวนั้นดู เป็นไฮไลท์สำคัญเลย ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวเราต้องลองดูนะว่าเราจะฆ่าตัวนั้นได้เปล่า อยู่ไหนออกมาสิ นี่ไง เขาเรียกอะไรคอปเตอร์เหรออะไรเขาเรียกอะไรโอ้ไม่ได้โอ้หนักหนักโอ้ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันไม่มีในแบบนี้เหรอ มีเหรอโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยทุกคนนะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ดูดิ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย สัตว์บ้าสัตว์บออะไร โอ้โห บอกเลยบอกเลยเนี่ย เอาไปเลยนะทุกคน ลงหมอบเนี้ยบอกไว้ก่อนนะต้องเทพนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะเล่นหมอบเนี้ยก็คือ ต้องเอาตัวรอดให้ได้อะมีสัตว์แปลกๆมากมายเลยอะ เนี่ยดูดิมันมีตัวอะไรกันไม่รู้ตรงเนี้ยเห็นปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างก็ มีทีเล็ก อะไรไม่รู้สีสันสวยอยู่เฮ้ยเห็นเคยทุกคนเห็นไหม กวางบินได้เฮ้ย นี่คือกวางอะไรอ่ะจากซันตาคลอสเหรอ กวางบินได้เนี่ยเอาไปไหนแล้ววะ โอ้ไม่ใช่ละมันบั๊กโอ้นั่นไงนั่นไงยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ทุกคน เฮ้ยเนี่ยมีนกนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย นกที่เราขี่เนี่ยโอ้ตรงนี้เป็น อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอไปลองไก่ตัวเมื่อกี้ได้อยู่ไหม โอ้นี่ไงนี่ไงไม่ใช่ ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เราจะเจอ อยู่ไทยเลนนั่นเนี่ยเราบอกเลยเราสู้ได้อยู่ นกอาเจน นกอาเจนนกอาเจน ตัวนั้นน่ะไม่สู้หรอกไอตัวที่เมื่อกี้เกือบตาย มันจะมาที่นี่อยู่นะเราอยู่ เจอเถอะโอ้ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอโล อโลกับทีเล็กลุยเหรอ เราลุยเหรอเราอะ โอ้กระดูกแตกเลยนะทุกคนถึงขั้นกระดูกแตกเลยนะ โอเคนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย